ค่ะไปแล้ว แซ่บแล้วมีแต่ว่าผัดให้มันแห้งอีกนิดนึงเนาะอีกแป๊บนึงนาทีนึง กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามแลงๆเด้อมื้อนี้กลับมาพบกับ ช่องบ๊อบบี้ปีใหม่สาวลาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ บ๊อบบี้บ่ทันได้มาเนาะมื้อนี้ปีใหม่สิมาเฮ็ดเวียกท่าบ๊อบบี้ซ้ำบ๊อบบี้เพิ่น มามื้อนี้บ๊อบบี้เพิ่นไป งานศพของ ย่าของหมู่บ๊อบบี้เนาะพ่อแม่พี่น้องบ๊อบบี้บ่ทันได้มาเด้อ มื้อนี้ปีใหม่ก็สิมาพ้อกับปีใหม่ตอนล้างถ้วยคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องยามแลงๆเดี๋ยวปีใหม่สิมาเฮ็ดเวียกท่าบ๊อบบี้เนาะ เดี๋ยวสิมาล้างถ้วย เพราะว่าปกติอะค่ะปีใหม่บ่ค่อยได้เฮ็ดเวียกยามแลงๆเนาะบ่ค่อยได้เฮ็ดเวียกเรือนเพราะว่า ปกติยามแลงๆปีใหม่สิลงสวนเนาะแล้วก็บ๊อบบี้สิเป็นคนเฮ็ดเวียกเนาะ ท้องมาแต่ไส
สบายดี
บ่เห็นบ่เห็นจะบ่เห็นสมบัติจากเขา
พี่ สบายดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง
จะมาแต่ไส
มาแต่โรงเรียน
น้องเพิ่งดื้อฮักก็เลิกมาตั้งเฮียนตอนแลงๆเนาะพี่น้อง
ที่เพิ่นขอลง
หนึ่งเป็นบ่หาฮดกกอันน่ะคุณท้อง ฮดกกพักอยู่ข้างเฮือนหั่นพักอันน่ะคะน้า
ขอจะพักคณะ
เออฮดเบิดโดดพักอยู่ข้างเฮือน เดี๋ยวมาล้างถ้วยถาบ๊อบบี้ บ๊อบบี้ไปตั้งแต่เช้าๆพู้นเนาะ เพิ่นไป ตั้งแต่เช้าๆพู้นทันได้มา ไป ถ้าฟังไทยก็สิเอิ้นงานศพเนาะถ้าฟังลาวก็สิเอิ้นไปเฮือนดีเนาะพ่อพี่น้อง ไปเฮือนดีตั้งแต่เช้าๆพู้นทันได้มา เดี๋ยวจักหน่อยเนาะปีใหม่ล้างถ้วยแล้วปีใหม่สิโทรหาบ๊อบบี้เนาะ ว่าเพิ่นสิมาตอนใด ถ้วยอยู่เรือนปีใหม่มันบ่หลายหั้นนะเนาะพ่อพี่น้องถ้วยน้อยเดียวล้างแป๊บเดียวก็แล้ว ใช้ถ้วยบ่ค่อยเปลืองปานใดเนาะพ่อพี่น้องแล้วก็มื้อนี้เนาะปีใหม่สิมาตอบคำถามที่ปีใหม่เคยได้เว้าไปอยู่ในคลิปก่อนๆเนาะพ่อพี่น้องตอนที่ปีใหม่ถ่ายไปกับบ๊อบบี้ตอนนั้นที่ปีใหม่ถามบ๊อบบี้ว่ามักผู้ชายแบบใดเนาะสเปคผู้ชายที่สาวลาวมักแบบใดเนาะพ่อพี่น้อง แล้วก็คลิปตอนนั้นปีใหม่ถามบ๊อบบี้เนาะแต่ว่าปีใหม่ก็เลยเว้าไปว่า ถ้ามี FC อยากรู้แล้วก็คอมเมนต์มาเกิน20เมนต์ว่าปีใหม่มักคนแบบใดเนาะ ปีใหม่สิมาตอบเนาะให้พี่น้องแล้วก็ มื้อนี้เนาะมื้อนี้ปีใหม่สิมาตอบเนาะเพราะว่า เมนต์ก็เกิน20เมนต์เนาะพ่อแม่พี่น้องที่อยากรู้ว่าปีใหม่แบบมักสเปคแบบใดหั้นนะ เดี๋ยวปีใหม่สิมาตอบมื้อนี้เด้อเนาะพ่อพี่น้อง แต่ว่าปีใหม่ก็จำบ่ได้ว่าตอนนั้นปีใหม่ถามบ๊อบบี้ไปจั่งใดเนี่ยเพราะว่าหลายเติบเนาะมันก็เฮิงเติบได้คลิปนะ
พี่จ๋า
ฮะ
แล้ว
เออไปทางไหนล่ะ กะ เอาแบบรวมๆเลยเนาะว่าปีใหม่มักคนแบบใดเนาะพ่อพี่น้อง ปีใหม่มักคนผู้ชายสเปคผู้ชายแบบใดเนาะ กะสิประมาณแบบว่า <laughs> เขินเนาะ กะสิประมาณแบบว่าเนาะพ่อพี่น้องมักคนตลกเนาะปีใหม่มักคนตลกแล้วก็ มักคนตลกแบบ แล้วก็มักคนที่แบบว่า มองโลกในแง่บวกเนาะเบิดเท่านี้นะมั้ง มักคนตลกกับมักคนมองโลกในแง่บวกเนาะพ่อพี่น้องแล้วก็อิหยังอีกเนาะ แล้วก็ คนประเทศใดก็ได้เนาะบ่จำเป็นต้องว่าเป็นลาวเป็นไทยเนาะ คนอยู่ไสก็ได้เนาะมักเบิดเนาะพม่าก็ได้เขมรก็ได้ลาวก็ได้ไทยก็ได้เนาะพ่อพี่น้องมักเบิดเด้อ แล้วก็เรื่องอายุเนาะพ่อพี่น้องอายุมักคนแบบว่าอายุน้อยหรือว่าอายุหลายกว่าเนาะ เรื่องอายุก็แบบ อายุน้อยกว่าก็ได้เนาะพ่อพี่น้องอายุน้อยกว่าก็ได้หลายกว่าก็ได้แต่ว่าถ้าอายุน้อยกว่าก็แบบว่าบ่น้อยอันนี้อันดอนะก็น้อยน้อยกว่าส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วก็คนอายุหลายก็ หลายกว่าส่ำใดส่ำหนึ่งเนาะบ่แม่นว่าหลายอันนี้อันดอ ก็สิประมาณนี้เนาะอายุน้อยกว่าก็ได้อายุน้อยก็ได้อายุหลายก็ได้เนาะบ่ค่อยแบบว่าอันนี้ปานใด ก็สิประมาณนี้เด้อเพราะว่าปีใหม่บ่ได้คิดไว้หั้นนะว่าสเปกที่มักต้องมักแบบใดหั้นนะ ก็เลยมีคำตอบบ่หลายปานใด ก็สิประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราสิมาจกข้าวเย็นเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ปีใหม่บ่ได้มาข้าวเนาะเพราะว่าข้าวเย็นหลายเมื่อคืนนี้มาข้าวหลายหั้นนะ ก็เลยบ่ได้มาข้าวจกข้าวเย็นอะเนาะอุ่นข้าวเย็น ข้าวเย็นติ๊บนี่ก็เต็ม ติ๊บนี่ก็เต็มเต็มเบิด เพื่อนๆกินข้าวบ่ค่อยเปลืองปานใด สงสัยเมื่อคืนนี้มาข้าวหลายนำ แถมกินข้าวบ่ค่อยเปลือง เดี๋ยวสิโทรหาบ๊อบบี้ก่อน เพิ่นโทรไปสิรับอยู่บ่ได้เปิดเน็ตอยู่บ่ได้ลองโทรเบิ่ง ไปตั้งแต่เช้าๆพู้นตอนนี้ 4 โมง 4 โมง 17 นาที 4 โมงแลง 17 นาที สิรับอยู่ได้ย้านบ่ได้เปิดเน็ตซ้ำบ่จ๊ะ นี่เด้อเฟซบ๊อบบี้ ชื่อเฟซบ๊อบบี้เป็นภาษาลาวเห็นอยู่บ่เดะ เห็นอยู่ โทรติดอยู่ โทรติดอยู่สิมีคนรับอยู่บ่ คันได้มีไผฮะ สงสัยขี่รถอยู่ว่าจักจั่งบ่มีไผรับ ย้านเพิ่นกำลังขี่รถมาว่าจัก บ่มีไผรับลองโทรไปอีกเทื่อหนึ่ง คันบ่รับก็แสดงว่ากำลังขี่รถมาเพราะว่าตอนนี้มันก็4 โมงแล้วเนาะจักหน่อยก็5 โมงจักหน่อยก็ตะเว็นตกภูเห็นไหม5-6 โมงตะเว็นตกภู เต็มสองติ๊บ ฮะ อุ่นแล้ว
เออ ครับหมดเลยนี่หมด ตามเดือกับบ่อุ่น
ขย้อนอันนี้เด่นขย้อนไม่มาค่ะขย้อนไม่เป็น
เออ เย็นได้
โทรหาบ๊อบบี้บ่มีไผรับเนาะสงสัยเพิ่นกำลังขี่รถอยู่บ่จ๊ะ สงสัยกำลังขี่รถมาเนาะ4 โมงแลง4 โมงครึ่งน้องอันหาก็มาฮอดเฮือนเลิกมาแต่โรงเรียนยามแลงเนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาแช่หอยเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นหอยกี้เนาะหอยกับกี้ที่อีแม่เราไป งุ้มอยู่น้ำเซเนาะที่แม่ปีใหม่เนาะเราเป็นคนไปงุ้มไปอยู่น้ำเซนี่เนาะพี่น้องหอยกี้ หอยกี้เอามาเฮ็ดหยังกินได้แน่เนาะพี่น้องเอามาทอดก็ได้เอามาอ่อมต้มแกงเนาะแล้วแต่ความมัก แต่ว่ามื้อนี้เนาะปีใหม่สิเอามาทอด นี่เฮาแกะแล้วแล้วเฮาก็ เอาไว้ตู้เย็นเนาะทอดเบิดบ่ มักได้หลายมื้อใดย้านกินบ่เบิดบางเทื่อปีใหม่ก็สิทอดประมาณครึ่งหนึ่ง ทอดกินกับตำบักถั่วก็แซ่บได้นี่ เดี๋ยวปีใหม่สิทอดไว้เนาะทอดไว้กินแลงนึ่งข้าวแล้วเดี๋ยวปีใหม่สิอันนี้สิทอด เดี๋ยวแช่น้ำไว้ก่อนเพราะว่าหาเกาออกจากตู้เย็นบางอย่าง ทางนี้หม้อข้าวพอสิกเดี๋ยวได้นี่เดี๋ยวจักหน่อยปีใหม่สิสิก อุ่นข้าวเย็นเนาะคันเฮานึ่งไว้เฮิงได้ย้านมันเหนียวหั้นนะเฮาก็อุ่นแป๊บหนึ่งก็พอเดี๋ยวมันสิเหนียวแรง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง งามคือเก่าเนาะฮะ
มาแต่ไสบ๊อบ มาแต่ไสบอก FC เนี่ย
มาแต่หอยย่างแต่เงินดีย่าโมย่าอันนะ
ยาของหมู่
แม่ย่าของหมู่แต่คอยก็ฮู้จักนะข้อยก็เด้อไป
มาแต่ โอ้เพื่อนดีก็คืองานศพเนาะบ๊อบ
แม่
มาแต่งานศพ โทรหาคือบ่รับเป็นเท่าไรสายบ่แม่น
ป้าข้อยก็ฮะข้อยก็โทรกลับเด้แต่จะบ่ฮับ
เออถึงโทรกลับสายหนึ่งหั้นแหละกูก็โทรหามึงอีกก็บ่ได้อีก
เออ โทรกลับ โทรหาเฮ็ดหยังมีเวียกบ่
บ่กูโทรถามว่ามึงไปจั่งใดฮอดไสแล้ว
โอ้ โอ้ยกูไปซำนี่ก็โทษนำคัน
มันค่ำแล้วโล
โอ้ยกูได้
ตะเว็นมันสิตกภูแล้วไปแต่เช้า
เนาะ แต่เช้ายัง10โมงอีอันนี้ ไปแบบไปงานคันไปเด่นกูสิว่านำอยู่ดอก
อ้าวก็เป็นห่วงหั้นดอกย้านว่ามาค่ำมืด
โอ้ยก็ต้องโทรนี่ได้ปลามาเนาะ
ไปได้ปลามาบ่คะ
<laughs> ไปมีแต่ได้ของไปแต่โตมาได้ของมา
<gasps> ดีเนาะ
เมื่องานก็ได้ปลาแดก
ได้ ได้ปลาก็ได้หยังแหน่
ได้ปลาก็ได้เอียงเขาบ่จักม่ำเอียงม่ำเขาบ่จักว่ะ
ลองไข่เบิ่งค่ะ
ม่ำเอียงเขาว่าเขาบ่จัก เอียงว่ะ โอ้
หม่ำคืออิหยังวะ
ม่ำก็คือสมประจอมบ้านหอยย่างหักเอิ้น
โอ้ส้มปลาจอมบ้านเราเอิ้นส้มปลาจอมใช่บ่เบิ่ง โอ้ส้มปลาจอม
ปลาเอียง
เอาไป
สม
หอมได้บ่
กินได้ด่ะ
หอมได้เนาะ
กินเลยโดดมาได้อันนี้อ้วนก็ยังมั้ง
ไปแต่โตพอได้ของมาเต็มไม้เต็มมือ
นี่ปลาอัน
<laughs> ปลาหยังคะบ่
<laughs> ปลาปีกนี่ปลาปีกตอนนี้
ปลาอิหยังอันนั้น
แต่ปลาเอียงเนี่ย
โอ้ปลาเขาเอือบแล้ว
ปลาเข้าเอือบแล้วปลากระยองกระแยง
โอ้
ไปบ่ดุกดอกขั้นไป
ไปแต่โตได้ของมาเต็ม
นั่นแหละแล้วก็เอาหายเองเลยก็เอาคันจะมาบ่
ไผล่ะเป็นคนเอาให้
<laughs> ยากว่ะ
โอ้ย่าเจ้า
อ่า
โอ้
เนาะ
คนที่เราเสียหั้นย่าของหมู่เจ้า
เออยากของหมู่
โอ้
งามเฮ็ดจังได๋ก็งาม
โอ้ยเห็นจั่งใดก็งามบ่งามดอกเบิ่งสิไปช่วยเขา ข้าวเย็นแหล้วนี่เหนียวเป็นเหนียวบ่เว้ย อุ่นเฮิงเฮิงโพดบ่จ๊ะข้าวเหนียวเหนียว
กินสมประจอมปะ มาใส่ตู้หยอกตู้เย็นเด้อบ่ได้ใส่เพิ่นเด้อ
ยัง
สมประจอมนี่กินก่อนเด้อจังใส่ตู้ มั่มย่างมั่มใส่สมประจอม
เดี๋ยวปีใหม่สิมาถอดหอยเนาะพี่น้องนี่สิมาถอด วิธีถอดก็ง่ายๆเนาะแต่ว่าเราต้องขัวหอยให้มันแห้งๆก่อนเนาะเราจังถอดเพราะว่าถ้าเราเอาน้ำมันใส่ก่อนหอยมันสิอันนี้เนาะมันสิแบบ มันสิแซะนะ เราต้องขัวหอยให้มันแห้งก่อนเนาะเราจังค่อยเอาน้ำมันใส่ ค่อยปรุงทีหลังเนาะพ่อพี่น้อง เสียง แล้วเราก็คนเนาะคนให้มันแห้งๆ คั่วไปแล้วก็คนให้มันแห้งเนาะพี่น้องหลังจากที่มันแห้งแล้วเราจังค่อยใส่น้ำมันหมูลงไปเนาะ เห็นหน้าปีใหม่บ่ หลังจากที่เราคั่วให้มันแห้งนะเราจะค่อยใส่น้ำมันหมูเนาะหั่นเด้ นี่ก็เป็นหอยกี้เนาะแต่ว่าปีใหม่บ่ได้ซอยเนาะปีใหม่ผัดแบบว่าปีใหม่คั่วเบิดหน่วยเลยเพราะว่า บ่อยากซอยนะถ้าเราซอยย้านไข่มันแตกเนาะถ้าเราซอยไข่มันแตกมันสิเฮ็ดให้เวลาเราคั่วมันสิติดหม้อเนาะพ่อพี่น้อง ปีใหม่ก็เลยบ่ได้ซอยก็เลยคั่วเบิดหน่วย เราคั่วหลังจากที่เราคั่วแห้งนะเราค่อยใส่น้ำมันหมูเนาะ เป็นหยังเราจังบ่ใส่น้ำมันหมูพร้อมกันกับหอยที่เราเอาลงไปเทื่อทำอิฐเนาะเพราะว่าถ้าเราคั่วให้มันแห้งก่อนเราจังใส่น้ำมันหมูมันจังบ่อันนี้เนาะมันจังแห้งนะมันจังบ่แซะนะ ใส่น้ำมันหมูลงไปเลย เราใส่น้ำมันหมูเดี๋ยวเราจังปรุงทีหลังเนาะ เครื่องปรุงเรามักอิหยังเราก็ใส่ แต่ว่าปีใหม่สิใส่คะนอ แล้วก็ใส่ผงนัว <laughs> แป้งนัวถุงใหญ่เนาะแต่ว่าสิบ่ใส่เบิดเนาะใส่นิดนึงก็พอเนาะแป้งนัวพอเราใส่คะนอแล้วเราบ่ต้องใส่แป้งนัวหลาย ใส่นิดนึง หลังจากที่เราใส่อันน่ะ น้ำมันหมูแล้วสีมันสิออกเป็นสีเหลืองๆเนาะอันนี้เริ่มเหลืองแล้ว แต่ว่าปีใหม่ก็สิใส่เกลือนำหน่อยนึง ใส่เกลือหน่อยหนึ่งใส่หลายเค็ม ใส่หน่อยเดียว หอยอันนี้เอามาทอดกินเด่นหรือว่าเอามาทอดกินกับตำบักถั่วเนาะตำบักถั่วหรือว่าตำบักหุ่งก็ได้ นี่หลังจากที่เราใส่น้ำมันหมูลงไปสีมันก็สิเปลี่ยนสีแบบออกเป็นเหลืองๆนิดนึง เดี๋ยวสิใส่อันนี้เพิ่มแม็กกี้ซอสแม็กกี้ลงไปนิดนึง ยังนะ แป๊บนึงค่ะแน่เด้อ
ดี
บักม่วงสุกก็มี
เออ
อ๋อ
เนี่ยเปิดมากระทันเฮ็ด
แอปเปิลมากระทันเฮ็ด
มากระโพด
เฮ็ดทงเท่าไหร่นี่
เฮ็ดถุง10 พัน
ทง10,000บ่
อืม กระยอก็มีหาอันต่อ
เออเฮ็ดอันนี้ เอาเฮ็ดทงหนึ่ง
เฮ็ดขาวเฮ็ดเพื่อ
เฮ็ดเครื่องเฮ็ดเครื่องก็10บ่
อืม อืม
เฮ็ดนี่10
เฮ็ดคือกัน
มันก็โพดต้มบ่มีบ่
บ่มีแต่กระโพดดิบมื้อนี้มาค่ำ กี่
เออเอาทงหนึ่งทงเท่าไหร่กระโพด
ถุง5,000
โอ้กระโพด5,000อันนี้
อืม
มันกระทันทงเท่าไหร่
กระทันถุงหนึ่ง8,000เฮ็ด
มักม่วงเลยค่ะ
มะม่วง10
มักม่วง10เอานี่เอามากระโพดสองทง
อืมข้าวโพดงามงาม
พอดีเท่าไหร่ปะ
เช้า
20,000เอา ประมาณ20,000จักบาท <laughs> พอดีข่อยพัดหอยอยู่พอดีได้ยินเสียงรถจะมาพอดี
ว่าคันน้อยมา
<laughs> เออ พัดหอยอยู่ บ่ถึง100เนาะพี่น้อง
บ่
ประมาณเท่าไหร่80 บาทถึงบ่20,000
กระปุก เพิ่งบ่ เงินก็เท่าใด
สืบต่อเนาะพี่น้องผัดหอย ย่านนี้ปีใหม่ผัดบ่แล้วซ้ำเนาะไปซื้อบักกะโพดก่อนหั้นเด้บักกะโพด ถุงหนึ่ง5,000เนาะพี่น้อง5,000ประมาณจักบาทบ่5,000ประมาณ16-17 บาทเนาะพี่น้องปีใหม่ซื้อข้าวโพดมาสองถุงแล้วก็ตัวนี้ เนาะตัวนี้10,000 กีบเนาะถ้าเป็นเงินบาทประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณตัวนี้ทง5,000กับ16 บาทเนาะ16บวก16เป็น6บวก6เป็น32เนาะเป็นประมาณ30กว่าบาทเนาะพ่อพี่น้องทงหนึ่ง30กว่าๆเฮ็ดนี่ เดี๋ยวมาซิมังทอดหอยค่ะ เป็นแบบสีเหลืองเลยน่ากินเนาะ หายไปแล้ว แซ่บแต่ไม่แต่ว่าพัดให้มันแห้งอีกนิดนึงเนาะอีกแป๊บนึงนาทีนึง แล้วก็ตอนนี้ก็แล้วเนาะพี่น้องนี่ก็คือหน้าตาของทอดของปีใหม่ที่ปีใหม่ทอดเดี๋ยวสิให้ น้องอันชิมเบิ่งหาอัน
สวัสดีพี่น้อง
มาแต่ไสนี่
มาแต่ถึงเหนือลุงใหญ่
แซ่บบอกความจริงแซ่บหรือว่าแซ่บอธิบายรสชาติ <laughs> ขอยชิมแนวเทื่อหนึ่ง เป็นจังไดแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่แต่ว่าข่อยสำหรับข่อยข่อยว่าเข้ม
อิหยังอัน
เข้มนิดนึง
<laughs> เข้มอันนี้บ่
อืม
เข้มหน่อยหนึ่งเข้มหน่อยหนึ่งบ่
เข้มหน่อยเข้มหน่อยหนึ่ง
โอ้ไข่อยู่เข้มหนึ่งเผื่อไปกินกับข้าวมันก็สิบ่เข้มปานใด อ่ะถือให้แน่สิปิดคลิปถือกล่อง มาอยู่ข้าง แต่ว่าน้องอันเพิ่นชิมถืออันน่ะตัวมันอันน่ะบ่จักอันตัวมันเบื้องก้นหม้อบ่จัก บ่เข้มพอดี แต่ว่าข่อยเป็นคนกินเค็มบ่จังนั้น ก็หน้าตาของทอดหอยของปีใหม่ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปกินกับ ตำบักถั่วเนาะมื้อแลงหรือว่า ใบแก้มเดาก็แซ่บแล้วนี่ <laughs> บ่หยอกซื่อๆเนาะพ่อพี่น้องแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เด้อเดี๋ยวเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย